โอเคครับก่อนอื่นเลยขอกราบสวัสดีชาว summoner war ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผม TANKHUN อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ID กันนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับจากที่ผมได้พาเพื่อนๆได้พาผู้เล่นใหม่นะครับผ่าน quest ของโกเลมเอ้ยไม่ใช่ quest ของเนโคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ <laughs> ก็คือเล่นไป 5 วันเนาะจากที่อัปเดต คลิป EP 3 ไปนะครับผมก็อัดคลิปไว้นานแล้วผมก็เพิ่งได้ลงนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาตัดต่อแล้วก็ไม่มีเวลาเล่นด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งจะมาเล่นตอนกิจกรรม 8 ปีมานะครับก็หมดพอดีหมดบัฟพอดีนะครับหอก็ไต่ไม่จบ หอก็ไต่ไม่จบเพราะว่า วันที่ 15ติดสงกรานต์นะครับผมก็ไปเที่ยวพอดีลืมไต่หอโอ้โห แบบอุตส่าห์ไต่ไว้91พอดีจะมาแบบ จะมา ตีหอให้จบนะครับแล้วก็จะอัดคลิปด้วยนะครับพอดี ลืมทีนี้ หอรีไปแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไร ส่วนใบ5ดาวก็ยังไม่ได้รับนะครับเพราะว่าผมเพิ่งสร้างกิวมาเนาะ เพิ่งสร้างกิวก็อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์แรกนะครับแต้มก็ไม่ได้เก็บ ส่วนกิจกรรม8ปีก็ อันนี้นะครับยังไม่ได้เลือกนะครับ ผมว่าผมจะเอา DK ไฟนะครับ DK ธาตุไฟนะครับ ตอนนี้ก็มีใบ5ดาวเปิดอยู่1ใบนะครับ5ดาวผมก็เหลืออีก3ใบนะครับตอนนี้ก็ได้5ดาวมาแล้วทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็ท้อแล้วผมว่าจะทำต่อดีไหมเนี่ยคลิปเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับทิ้งช่วงไปนานผมพอดีผมมาเปิดได้ DK น้ำ พอเปิดได้ DK น้ำใช่ไหมวันประมาณวันที่15นี่แหละ วันที่หอดีนะครับผมมาเล่นตอนเย็น พอดีเปิดได้ DK น้ำ ลิงน้ำกับลิงไฟมาตามทีหลังผมก็เอาละเริ่มมีกำลังใจเล่นแล้ว ไอสเลเยอร์ลมผมก็ได้ย่อยสลายไปนะครับย่อยไปเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ชอบ สำหรับใครนะครับ ที่เปิดได้5ดาวผมแนะนำอย่าย่อยเลยครับมันจะเสียดายทีหลังนะครับ ผมก็ได้ย่อยไปแล้วเนาะเพราะว่าตัวมันไม่ได้ซ้ำนะครับมันจะเสียดายนะครับมันจะหายาก ผมก็ย่อยไอ้ตัวนั้นมาแลกปีกผมก็มาเปิดได้ไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันมีพาราดินไฟนะครับกับ DK น้ำ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนคัดรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เทคนิคการใส่รูน monster กันก่อนนะครับ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น โจ๊กล่มนะครับเป็นสาย damage เนาะ แล้วก็มาดูที่การจัด rune นะครับ ส่วนตัวโจ๊กเนี่ย ต้องการ rune damage โจ๊กเป็นสาย damage ต้องการแบบ damage แรงๆนะครับ แบบ damage จะจัดไปเลยนะครับก็จะมี rune โทสะนะครับแล้วก็ rune ตัว A นะครับ ตัว A นะครับต้องการเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ได้ใส่ให้อินุไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูของโทสะกันก่อนนะครับ ช่องแรกนะครับต้องการเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ใส่ให้โจ้ไปก่อนนะครับ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนช่องที่2นะครับต้องการเป็น crit damage นะครับ crit damage ไม่มีนะครับ ช่องที่3นะครับเป็น ATK นะครับ ATK ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของ crit rate นะครับ rune ดาบนะครับเพิ่มอัตรา critical นะครับ 12% เนาะ มาดูนะครับอันไหนได้ crit rate นะครับผมแนะนำให้ใส่เป็น crit rate นะครับแล้วก็ crit damage นะครับ ตัวนี้นะครับมีพอดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับใส่เป็น crit damage นะครับขอแค่มี crit rate ติดนะครับเพื่ออัตราติด crit ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็น5ดาวนะครับแล้วก็ใส่ใน6ดาวไปก่อนนะครับ นี่จัด rune ฟรีนะครับผมจัดใน World Arena นะครับ ตอนนี้นะครับ crit rate ยังไม่พอเนาะ crit rate ยังไม่พอนะครับ แล้วก็ rune โทสะนะครับตอนนี้ใส่ rune ดาบครบทั้งสอง rune แล้วเนาะ ตอนนี้ขาด rune โทสะนะครับช่องแรกนะครับ ขอแค่มี crit rate ติดมาด้วยนะครับ อันนี้มี crit rate 13% มีทั้ง crit damage ด้วยนะครับแล้วก็มี speed ด้วยนะครับขาดแค่ ATK นะครับเดี๋ยวเรามารีใส่นะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ 75% แล้วนะครับยังไม่พอนะครับสำหรับโจ๊กนะครับ สำหรับโจ๊กเนี่ยผมแนะนำให้เป็นสัก 85 ขึ้นนะครับ ต้องการ crit rate เพิ่มนะครับ อันนี้มีทั้ง speed ทั้ง crit rate นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็มี speed crit rate นะครับ อันนี้นะครับมีทั้ง speed crit rate crit damage นะครับแล้วก็ HP อันนี้ตรงสายมากๆนะครับเราก็ใส่ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี crit rate อยู่ที่91นะครับตอนนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับ โจ๊กลมต้องการ speed เพิ่มนิดนึง ตอนนี้มี ATK 19% นะครับ อันนี้ก็จะมี speed ด้วย crit rate ด้วยแล้วก็ crit damage ด้วยนะครับ ถ้าใส่นี้ อันนี้เป็นไง ATK บวก 1,900 นะครับ speed บวกที่ 44ถ้าใส่ rune นี้ไปนะครับ ATK ลดนะครับ crit dam เพิ่มแล้วก็ crit rate 100นะครับ speed ก็เพิ่มนะครับผมจะใส่ rune นี้ไปก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรายกตัวอย่างแมวธาตุลมนะครับ ส่วน skill ของน้องนะครับแมวธาตุลมนะครับ skill นี้นะครับอัตราติด critical นะครับ 100% เนาะเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ลดพลังนะ และมีความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ต่อเอฟเฟกต์ลดพลัง1อย่างนะครับ แนะนำก็คือ ที่เน้นๆก็คือมี ATK Crit Damage นะครับหลักๆนะครับลองมาก็จะเป็น HP นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับเทคนิคการจัด rune นะครับ ช่องแรกนะครับขอแค่มี ATK นะครับแล้วก็ Crit Damage นะครับ มีนี่นะครับ อันนี้มี Crit Damage ที่เยอะกว่านะครับแล้วก็มี Defense ด้วยเนาะมี speed แม่นยำด้วยนะครับ ใส่อันนี้ไปก่อนเนาะ ส่วนช่องนี้นะครับเป็น ATK นะครับขอแค่มี Crit Damage ติด Crit Damage ติดมาด้วย อันไหนเยอะสุดนะครับ นี่มีทั้ง speed Crit Damage แล้วก็ Defense นะครับใส่อันนี้ไปก่อนเนาะ ส่วนช่องที่4เนี่ย เป็น Crit Damage นะครับขอแค่มี ATK ติดมาด้วยนะครับเน้นถึก เน้นแรงๆไปเลยนะครับ ก็ ใส่ rune ตัว A นะครับเป็น rune ตัว A มาเนาะแล้วก็ใส่ rune เป็นตัว A ไปก่อนนะครับ ตอนนี้หลักๆได้ประมาณนี้แล้วเนาะ1 3 5 ทีนี้ ช่องแรกเนี่ย จะมี ATK เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับไม่มี ATK flat นะครับมี ATK แล้วก็ Crit Damage นะครับแล้วก็ ติ๊ก ATK แล้วก็ Crit Damage ไปนะครับ ขอเป็น rune ตัว A อันนี้มี ATK Crit Damage ATK 14 Crit Damage 6% อันนี้ 12 Crit Damage 10 นะครับมี speed ติดมาด้วยใส่ rune นี้ไปก่อนนะครับ ส่วนช่อง นี้นะครับ ATK Crit Damage Speed ครบสายนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ATK อยู่ที่ 1,400 นะครับ Crit Damage อยู่ที่ 172 นะครับ ช่องนี้ไม่มี ATK เปอร์เซ็นต์นะครับใส่ Crit Damage ไปก่อนเนาะ ตอนนี้ HP ของน้องนะครับน้อยมากๆนะครับเราก็ต้องการเป็น HP เพิ่มนะครับ ตอนนี้ speed ก็บวก 20 นะครับขาดทั้ง speed แล้วก็ HP นะครับแล้วก็หามาใส่ให้น้องนะครับ speed HP มี Crit Damage ติดไหม rune นี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ลองใส่ rune นี้ไปก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการ damage หนักๆไปเลยนะครับแล้วก็ ดู rune ตัว A ก่อนนะครับสำหรับ rune หลักๆนะครับ ต้องการ damage หนักๆก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ rune ตัว A ใช่ไหมครับ มันเกิน 5 นะครับ แล้วก็หา rune ที่สวยกว่า เพื่อ จะมาใส่ให้น้องอีกนะครับ ก็มาหา rune ที่สวยกว่านะครับ ช่องแรกนะครับ มีไหมครับ ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit damage เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้นะครับ เป็น rune สีม่วงนะครับ แล้วก็ใส่ไปก่อนเนาะ แล้วก็มาบวกดูนะครับว่า มันจะลง crit damage ไหม แล้วก็ crit damage กับ ATK ไหมนะครับ ลง ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ ไป 12 เนาะ อันนี้ก็น่าจะสวยกว่า rune อันเดิมนะครับ ลง crit damage นะครับ ลงไปแค่ 4 เองเนาะ ก็ลงไม่เยอะนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ยมี rune ยังไม่เยอะเนาะเราก็ใส่แบบ ให้ครบเซตหลักๆไปก่อนนะครับ ส่วนอีก 2 rune นะครับ เราหา rune ที่ออฟสวยๆมาใส่ก่อนก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไปสนนะครับ ว่าต้องเป็นเซตนะครับ เดี๋ยวเราจัด rune ให้ตัวละครเสร็จใช่ไหมครับ เราจัด rune ให้เสร็จทุกตัวเนี่ย ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำการคัด rune นะครับ เห็นไหมครับ crit damage อยู่ที่ 194 แล้วนะครับ ขนาดเราอัพ rune นี้ยังไม่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการคัด rune นะครับ สมมุติ เราใส่ rune ให้ตัวละครครบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ rune ช่อง ที่2นะครับ ช่องที่2นะครับ ถ้าเป็นแบบ HP Flat นะครับ ขายทิ้งทุกกรณีนะครับ ATK Flat นะครับ ขายทิ้งทุกกรณีนะครับ Defense Flat ก็ขายทิ้งทุกกรณีนะครับ ช่องที่ 4 ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น 3 ค่านี้นะครับ ขายทิ้งทุกกรณีเลยนะครับ เราไม่ต้องเก็บนะครับ ผมลืมไปนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่เราควรเก็บนะครับ เป็น rune ของดาวนะครับ เป็นค่าแฟต ที่มี speed ติดมาด้วยนะครับ ต้องเป็น rune สีฟ้า6ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ห้ามเก็บทุกกรณีนะครับ ที่เป็นแฟตนะครับ ยกเว้นนะครับ ที่มี speed ติดเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ส่วนมากเราจะฟาร์ม golem เนาะ เดี๋ยวผมจะสอนคัดเป็นเซตเลยนะครับ สำหรับ rune ตัว A นะครับ เป็น rune ของสาย damage เนาะ แล้วก็จะคัดเฉพาะที่เป็น crit rate crit damage นะครับ แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นแบบ มี speed ห้อยมาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มี crit rate crit dam เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่น rune นี้นะครับ crit rate crit dam นะครับ เก็บนะครับ rune นี้นะครับมีทั้ง speed crit rate นะครับ เอาออฟที่ได้ใช้เนี่ย2ออฟขึ้นไปนะครับ ถ้าออฟเดียวผมแนะนำให้เก็บแต่ เฉพาะที่มันมี speed นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ แนะนำให้เป็น cri rate cri dam speed นะครับ3หลัก3 ออฟหลักๆนะครับก็คือ speed cri rate cri dam นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันมี speed ห้อยมานะครับให้เก็บนะครับ อันนี้นะครับเผื่อใส่ให้แมวธาตุลมเนาะ เพราะว่ามันมี cri damage นะครับแล้วก็ HP นะครับแมวธาตุลมไม่ต้องการ cri rate นะครับก็เก็บไว้ก่อนเนาะ ส่วนช่องนี้ มี cri rate แล้วก็ HP นะครับมี2ออฟขึ้นไปนะครับ ที่ได้ใช้นะครับสำหรับสาย damage แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อตีลง cri rate เยอะๆเนาะ ช่องนี้นะครับก็ใส่ให้แมวลมได้นะครับ ส่วนช่องนี้นะครับไม่ตรงออฟไม่ตรงสายนะครับแล้วก็ขายทิ้งนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับตรงสายทั้งหมดเลยนะครับมีทั้ง HP cri damage แล้วก็ H แล้วก็ cri rate นะครับก็ให้เก็บไว้ก่อนเนาะ สำหรับ rune 5ดาวนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเก็บเฉพาะที่ ได้ใช้กับสาย damage ก็คือ3ออฟขึ้นไปนะครับ ถ้ามีแค่2ออฟนะครับไม่ต้องเก็บนะครับ อันนี้เห็นไหมครับมีทั้ง speed cri rate cri damage ครบนะครับ อันนี้นะครับ status หลักเนี่ยไม่ครบนะครับขาด cri rate นะครับแล้วก็ขายทิ้งนะครับ อันนี้นะครับมีทั้ง3ออฟครบนะครับก็เก็บนะครับ อันนี้มี cri rate speed อันนี้ก็3ออฟขึ้นไปนะครับให้เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มี cri rate นะครับไม่ต้องเก็บนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ช่องนี้เนี่ยขายทิ้งไปได้เลยนะครับไม่ตรงสายนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับผมแนะนำให้มี ATK เปอร์เซ็นต์ติดนะครับ แล้วก็มี cri rate cri dam speed HP นะครับ5ออฟหลักๆเนาะ ส่วนช่องนี้นะครับ มี cri rate ติดมาด้วยนะครับเป็น rune ฟ้านะครับเผื่อเราตีลง cri rate ไปสักประมาณ17นะครับแล้วก็ตีบวก9เนี่ยจะมีแบบเพิ่มมาแบบ speed ATK เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็ได้ใช้นะครับให้เก็บไว้ก่อนนะครับ สำหรับออฟนี้ก็ขายทิ้งไปได้เลยนะครับไม่ตรงสายเนาะ อันนี้ก็ขายทิ้งไปได้เลยครับ อันนี้มี speed ATK นะครับเผื่อตีลงอีกจะมี cri rate cri dam นะครับเผื่อมันลง2ออฟนี้นะครับเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้นะครับมี Defense 21% แล้วก็ Defense 19% นะครับผมเก็บไว้ให้อินุธาตุน้ำนะครับเผื่อขาด rune ช่องนี้ไปนะครับผมก็จะนำ rune ตัวนี้นะครับไปใส่ให้อินุน้ำเนาะ ส่วนนี้นะครับตรงสายนะครับใส่ให้แมวลมได้นะครับ rune ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ตรงสายนะครับมีทั้ง speed cri rate ATK นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วน rune นี้นะครับขายทิ้งไปได้เลยนะครับไม่ตรงสายนะครับ rune นี้ก็ไม่ตรงสายนะครับขายทิ้งได้เลยครับ ส่วน rune นี้ก็มีทั้ง speed cri rate นะครับเผื่อตีลงATK หรือว่า cri damage นะครับก็ให้เราเก็บไว้ก่อนเนาะ สำหรับช่องที่ 2 ของ rune ตัว A นะครับ ผมแนะนำให้เก็บเฉพาะที่มี speed ออฟหลักก็คือ speed นะครับ แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ อันอื่นไม่ต้องเก็บนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เก็บเฉพาะ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นออฟอื่นนะครับ ให้เก็บเฉพาะที่มีspeed ติดมาด้วยนะครับ เผื่อเราตีลง speed เยอะๆนะครับ สำหรับ rune swift นะครับ rune swift นะครับ ผมจะคัดเฉพาะที่ rune ที่มี speed ติดมาด้วยนะครับ ส่วน rune อันนี้นะครับ มีทั้ง crit rate crit rate ATK นะครับ แล้วก็สามารถนำไปใส่ให้ตัว damage ได้เนาะเราก็เก็บไว้ก่อน นี่มี speed ติดมาด้วยนะครับ ผมก็เก็บนะครับ อันนี้ก็มี speed ติดมาด้วยนะครับ rune นี้ก็ใส่ให้ตัว support ได้นะครับ มีทั้ง speed HP แล้วก็แม่นยำนะครับ ส่วน rune นี้นะครับ ก็นำไปใส่ให้ตัว damage ได้นะครับ หรือว่าตัว support นะครับ อย่างเช่นแวมไพร์ไฟนะครับ ต้องการ speed เยอะๆ แล้วก็มี crit rate ห้อยมาด้วยนะครับ Rune นี้มี speed นะครับ เผื่อตีลง speed บวก 17 อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มี speed นะครับ ส่วนช่องที่ 3 นะครับ ผมแนะนำให้มี HP Defense แล้วก็ Speed แม่นยำนะครับ 4 ออฟหลักๆนะครับ หรือ ถ้าใส่ให้สาย damage จะมี crit rate crit dam นะครับ แล้วก็มี speed HP Defense นะครับ อันนี้ก็ใส่ให้ damage ได้นะครับ rune นี้ก็ใส่ได้ให้ 2 สายนะครับ อันนี้ ขายทิ้งนะครับ ไม่มี speed ติด อันนี้ก็เก็บไปได้ใช่ไหมครับ มีทั้ง speed Defense HP แล้วก็แม่นยำนะครับ ใส่ให้สาย support นะครับ ตรงสายด้วยนะครับ อันนี้มี speed ติดนะครับ เก็บไว้ speed ติดเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เก็บ อันนี้ก็เก็บนะครับ อันนี้ก็ support ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็ support ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทั้ง support แล้วก็ damage นะครับ อันนี้ก็ที่ผมเก็บไว้ก็คือมีมันลง defense ไป 21 เนาะ เผื่อใส่ให้อินุนะครับธาตุน้ำได้นะครับ เผื่อขาด rune ช่องนี้นะครับ อันนี้ก็มี speed แม่นยำนะครับ ใส่ให้คาเกิลธาตุแสงก็ได้นะครับสำหรับ rune ช่องนี้นะครับ นี้ลงตีลง speed บวก 9 ไปก็เก็บไว้นะครับ อันนี้นะครับ มันก็สวยอยู่นะครับ ก็มีทั้ง HP Defense แม่นยำนะครับ ก็คือ3 ออฟก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อตีลงแบบ Defense 3 ทีอย่างนี้มันก็ลงเยอะนะครับ หรือ ลงเฉลี่ยอย่างละอัน ตีไปอีกลง speed อีกทีนึง ก็ใส่ให้ตัว support ได้นะครับสำหรับ rune ช่องนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ มี speed นะครับ อันนี้นะครับ ไม่ควรเก็บนะครับ ขายทิ้งไปได้เลยนะครับ อันนี้มี Defense 8 นะครับ แล้วก็มาตีดูนะครับ เผื่อลง Defense นะครับ แล้วก็นำไปใส่ให้อินุธาตุน้ำได้นะครับ เห็นไหมครับ ลงไป 15 แล้วก็ตีดูอีกนะครับ ตีลองดูอีกนะครับ เผื่อลง Defense 23% เนาะ ไม่ลงนะครับ ลงแบบนี้ก็ขายทิ้งนะครับ ไม่ต้องเก็บเนาะ อันนี้มี speed มาด้วยนะครับ อันนี้ก็มี speed มาด้วยนะครับ รูนี้นะครับ ขายทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ก็ใส่ได้ทั้ง ตัว damage ตัว support นะครับ ถ้าตัว damage ก็คัดเหมือน rune A เลยนะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ ถ้าเป็นสาย support ก็จะมี speed HP แล้วก็ defense แม่นยำนะครับ อันนี้ก็คือ4 op หลักๆนะครับ แต่ถ้าไม่มี speed นะครับ ถ้าเป็น rune แบบนี้ผมก็ขายทิ้งนะครับ ไม่ต้องเก็บนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้เนาะ นี้มี speed ติดมาด้วยนะครับ เก็บ อันนี้นะครับไม่ตรงสายนะครับ ไปไม่ได้สักทางนะครับ นี้มี speed ติดก็เก็บนะครับ ส่วน rune ช่องนี้นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามี op สวยทั้งหมด4 op เลยนะครับ ให้เราเก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้ขายไปได้เลยนะครับ อันนี้มี speed ติดนะครับ เก็บก่อนเนาะ อันนี้ก็มี speed ติดนะครับ แต่ speed มันน้อยไปอย่างนี้ผมก็ มีโอกาสตีลงยากนะครับ เปลืองตังค์นะครับ ขายทิ้งไปได้เลยนะครับ สำหรับ rune stun ก็ จะเป็นสาย support ซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นสาย damage ก็คัดเหมือน rune A เลยนะครับ ถ้าเป็นสาย support แล้วก็ คัดเหมือน rune swift เลยนะครับ ให้มี speed ติดมาด้วยนะครับสำหรับ rune stun นะครับ สำหรับ rune นี้นะครับ ไปได้ทุกสายนะครับ ทั้งสาย support แล้วก็สาย damage ก็ไปได้นะครับ rune crit rate นะครับ rune crit rate เนี่ยใส่ได้ทั้ง2สายนะครับ ถ้าสาย damage เนี่ยผมแนะนำให้มี crit rate ติดแล้วก็ ATK crit damage เท่านั้นนะครับ ถ้ามี speed ติดมาด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ปัจจุบันผมก็ได้ฟาร์มโกเลม B11 ยาวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด scroll กันก่อนเนาะ ผมมี scroll 5ดาวอยู่1ใบนะครับ แล้วก็จะมารับไอตัว DK ไฟด้วยนะครับ จะได้ตัวอะไรเนาะ อุ้ยอาร์คไฟไม่เอานะครับ เอา DK ไฟนะครับ เหมือนเดิมนะครับมาที่ Channel 125 เอ้ยไม่ใช่ Channel 225 นะครับ Channel ของนายวันนะครับ เราไปรับ DK ไฟมาก่อนเนาะ DK ไฟจ๋า ถ้าใครยังไม่มีตัวที่อยากได้จริงๆนะครับ ผมแนะนำให้เปิดให้หมดก่อนเนาะ ก็คือ เปิดให้หมดจะดีมากนะครับ อ้าวผมลืมไปนะครับ เผื่อเปิดได้ดีเคไฟมานะครับ ผมแนะนำให้เปิดรูน ผมแนะนำให้เปิดไอสกอร์5ดาวไปก่อนนะครับ เผื่อเปิดได้ดีเคไฟมา ผมก็ชิปหายเลยครับ ลืมนะครับ มาดูกันนะครับ จะได้ตัวอะไรนะครับ โอ้โห ลิงไฟ ซ้ำ เรียบร้อย อะไรวะเนี่ยโอ้ ไม่เป็นไร ย่อยปีก ทำไมไม่เป็นลิงท่าหลุมวะเนี่ย เซ็งเลยครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับการคัดรูนนะครับ ผมก็ ขอแนะนำไปแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็สอบถามผมที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็งงๆเหมือนกันนะครับ ว่าผมสอนอะไรไปบ้างนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการคัดรูนเท่าไหร่นะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ